ตัวนี้พี่ไว้ม้วนกระดาษเก็บอ่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เราก็มาม้วนแล้ว
แสดงว่าพอดยาวนะ เขาตัดยาวอ่ะ
ยาว
ยาว โอ้พี่โมเก่งนะ ทำเหมือนเครื่องตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ก็อย่างเงี้ย
ถ้าไม่งั้นแบบมันเจ๊กะเลย
อืม
ตอนแรกๆก็ ควรจะได้ก็ หลายรอบไป
โอ้มีตัวทับด้วย หลักการเหมือนเครื่องตัวใหญ่เลยอ่ะ
การ
ตัวใหญ่
ทำไม่งั้นนะครับ
จริงๆตัวใหญ่มันจะมีเซ็นเซอร์ ตัวนี้ลงปุ๊บโดนเซ็นเซอร์มันจะม้วนเองเก็บเองครับหลักการเหมือนเครื่องใหญ่เลย
แล้วก็ไปดูที่ ดินแดงนั่นแหละที่ร้านเหีย
อ๋อ
เพราะว่าเขา
ก็มีเจ้าอื่นเขาทำอย่างเงี้ยนี่ป่ะแบบนี้
ไม่ได้ทำ
เออจะมีเจ้าเดียวนะที่ใช้กระดาษ โรตีเนี่ย เจ้าอื่นถ้าใช้เครื่องผมส่วนใหญ่เป็นกระดาษน้ำตาลหมดนะขนาดนั้น
เพราะว่ากระดานน้ำตาลครับเปลือง
เปลืองไง
เวลา
เพราะโรตีมันขาดง่ายไงผมเลยแนะนำให้ลูกค้าใช้น้ำตาล
เพราะว่านี่เวลาเรา
เอาแต่จะตั้งแรงกดเบาผมเห็น40เอง ยอดเลย ใช่ถ้าข้างหลังมีตัวขั้นอีกตัวเหมือนเครื่องใหญ่ได้แหละ <laughs> เฮ้ยมีด้วยเนี่ยโอ้ มี อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กระดาษตึงหน้าหลัง อาการหมึกอ่อนเลยนะ
นี่สกรีนไม่ต้องนอนหรอกมั้ง
เอาเฮียวาดกรอบด้วยเหรอ อ๋อแล้วกรอบมันก็จะต้องดึงไปดึงมา
ใช่
แต่ตั้งไม่ให้วาดกรอบอย่าตั้งได้ใช่ไหมที่ติ๊กกรอบออก
ได้
เพราะว่า
ว่าเวลาช่างตัดมันก็จะได้รู้
อ๋อ
นั่น
โรงงานอื่นเขาจะให้ขึ้นงานเลยไม่ เพราะถ้าขอบเราเผื่อผ้าเสียมันจะดึงไปสี่เที่ยวเลยไปกลับไปกลับ แล้วโปรแกรมมีติดขัดตรงไหนไหมที่
ไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวซื้อของใหม่นั่นแหละเดี๋ยวโทรหา
เอาได้เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวผมทีมริเวอร์มาลงโปรแกรมให้
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะพังแล้ว
อ๋อคอมยิ่งเย็นก็มีขายนะสเปค i5 ทั้งชุดมัน 9,500
วันนั้นก็เจ๊งไปรอบเรือดีตอนตอนได้สี่
ถ้าเอาที่เมียงก็เดี๋ยวมาส่ง 9,500ลดได้อีกเพราะส่วนใหญ่เราขายก็จะขายพร้อมคอมไปด้วย
ถ้าใช้กระดาษปกติก็เราก็วางทับแล้วก็ตัดเลย
ตอนนี้เรามีตัว 3D Fitting เนี่ยนะเอาไว้ลองหุ่นเวลา ปกติขึ้นตัวแรกจะขึ้นประดิษฐ์นะอันนี้ก็คือเอาหุ่นโมเดลใส่แล้วก็ลอง 3D
เหมือนเอาที่เจ๋ง
แต่ไม่ใช่ Optitex ของเราเป็นตัว Optitex มันจะเป็นตัวแถมกับไอตัวสร้างมาอันนี้เป็น 3D โดยตรงเลย สนใจก็เดี๋ยวไปเรียนได้ที่โรงเรียน
ที่เตาปูนใช่ไหม
เตาปูนจากที่เดิมอ่ะที่เคยไป เคยไปไหม
ไม่เคยไป
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยไป
อ๋อตรงไอสถานีรถไฟฟ้าเตาปูน สาราสายสอง
พอลงสถานีก็ถึงเลยปะ
ลงสถานีไปทางแยกบางโพไปอีกสักป้ายรถเมล์ ชื่อโรงเรียนดุษฎี
มีนักเรียนเยอะมั้ย
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานส่งช่าง pattern มือไปเรียน
มีสอนเอ pattern อย่างเดียว
สอน pattern แล้วก็สอน 3D สองอย่างใช่ แล้วก็ขายเครื่องว่าแล้วก็เครื่องพิมพ์ sublimation แล้วก็ตัว heat ก็ที่บอกเมื่อวานนะว่าถ้าต่อไปทีมงาน sub ก็ซื้อผมได้ 99,000 ถ้าบริษัทอื่นก็ขายอยู่ 420,000
แล้วก็พวกหมึกอ่ะ
หมึกก็หมึก
หมึกก็ขาย
sub ก็ขวดละ700ลิตรหนึ่ง สี่
ใช้ได้นาน
นานก็โอ้โหเยอะ
มีกี่สีแล้วแต่เรา
44 CMYK กระดาษก็
สี่สี เหมือนเราจะเป็นอ่ะ
เครื่องปริ้นก็4 สีเหมือน กระดาษม้วนหนึ่ง100 เมตร หน้ากว้างเมตร50ก็ประมาณม้วนละ700กว่าบาท มี
แต่อยู่ที่ต้อง สติ๊กเกอร์ตัวใหญ่ๆเลย
อ๋อถ้าฮีเตอร์ใช้เป็นรางก็มันเริ่มตั้งแต่200,000กว่าเป็นรางแล้วแต่ความยาว
ใช่ไหม
แต่ถ้า heat เล็กก็ไม่กี่พัน heat เล็ก แต่ heat ใหญ่มันก็สะดวกไม่ต้องมานั่งตัดผ้าไง heat ทั้งม้วนเลย ปริ้นแล้วก็ heat ถ้า heat เล็กก็ต้องมานั่งตัดให้ผ้ากับกระดาษมันเท่ากันแล้วก็วาง
ไอ้ที่รุ่นที่เขาปริ้น ปริ้นสีขาวก่อน เสร็จแล้วก็มาปริ้นสีทับอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ไม่เป็นสีขาวนะ ก็คือเป็น
ไปได้ดูใน YouTube ของเขาแบบเขาไม่ต้องไปฮิตไง
อ๋อปริ้นลงผ้าเลย
เสร็จ ปริ้นลงผ้า
อ๋อไอ้นั่นอีกตัวหนึ่งนั่นไม่ใช่ sublimation นั่นเป็นเครื่องปริ้นลงผ้าเลยตัวนั้นแพงเป็นล้าน
ไปดูใน YouTube เลย
ใช่ ปริ้นลงผ้าโดยตรงเลยไม่ต้องลงกระดาษ
ไม่ต้องไป อะไรเลย
ตัวนั้นแพงอยู่ ตัวใหญ่ล้านกว่าบาท
ลูก้า ข้างบนเต็มด้วยกล่องลุงก้าเอากล่องมาทำอะไร
นี่เลยลุงก็หา ใส่ไฟไงก็เลย
ใส่ไฟเหรอ อ้าวแล้วกล่องอะไรอ่ะทำไมลุงก้าเอาลงมา ลุงก้าทำไมต้องเอาลงมาด้วยอ่ะ อันเดมิก เอากล่องมาให้ใครอ่ะ
ข้าวเก่า ปกใช่ไหม ก็ปก
ยิงความเร็วปรับเร็วสุดเลยก็ได้นะนี่มัน200กว่า
เอาเวลาเร็วสุดแล้วก็มันชอบขาด
ขาดใช่ไหมอ๋อเพราะว่ากระดาษบาง ถ้ากระดาษหนาจะปรับเร็วสุดเลย ลอง แต่รุ่นใหม่ความเร็วมันจะ1,100สีฟ้า
อันนั้นมาใช้หมึกใช่ไหม
เหมือนกันเครื่องตัดสติ๊กเกอร์เหมือนกันแต่ว่าเป็น body ใหม่สีฟ้า แต่ความเร็วมอเตอร์มันจะเป็น servo เร็วกว่าแรงกว่า ตัดกระดาษแข็งได้เลย เอาเสร็จแล้วเราก็ม้วนเก็บใช่ไหม
ใช่เก็บแล้ว
โอ้ ดี
สี่แกนมารวมกันจบ
เดี๋ยวคิดเองนะ <laughs> แล้วกันยังไงตัวเครื่องวาดเลย
แล้วเราไปดูเครื่องตัวใหญ่ไงเอาอย่างนี้เราก็เลยเอามา
เออ อืม อ่า
DIY เอา
อืม
ไม่งั้นตอนแรกมาเงี้ยกองแล้วมัน
เก่ง อืม
ไม่ได้กระดาษ ทับกัน
มีโรงงานลูกค้าผมที่ตรงพระนั่งเกล้าเฮียตีมั้งพี่รู้จักปิดไปแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจมันไม่ได้
ผมซื้อพร้อมๆกับเฮียเป็นสนามกีฬาฟุตซอลอะไร ซื้อพร้อมๆกัน
เป็นนั่นนะ
ปิดแล้ว
ลูกน้องใครเรา แยกออกไป เอาไปทำเอง
เดี๋ยวลูกน้อง เขาไปทำอีกที่ติดต่อผมมาไงซื้อลงเครื่องอีกที่ ตอนที่เก่าปิดแล้ว นี่ถ้าสมมติเราไม่คลายกระดาษอ่ะมันเครื่องมันไปดึงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ไหวนะ
เวลามันดึงแล้วมันจะซ้อนกัน
อ๋อมันจะติด
ถ้าม้วน เลยน้อยๆก็ได้อยู่
ได้อยู่
ถ้าใหญ่ใหญ่ใหญ่อย่างนี้ไม่ได้
มอเตอร์ไม่ไหว
รอบที่สามไปทางนู้นแล้ว
ตัวหนังสือเล็กใหญ่ปรับได้อยู่ใช่ไหม
อันนี้อย่าเกะกะครับ ทำงานอยู่นะครับ
เอ้ย
เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาคนอยู่มีเห็นไหม
ไม่เสียงมาอย่าอ้วน มองไม่เห็นไป ตอนแรกก็ไปก็โอนใช่ไหมพอมองไปแล้วก็ ซันเดย์
กดเตรียมเป็นสเต็ปกดเตรียมเป็นสเต็ป
แล้วก็ปล่อยลงมา ถ้าติดมอเตอร์กับเซ็นเซอร์นี่ก็เหมือนเครื่องใหญ่เลย <laughs> ที่จริงเซ็นเซอร์มันมีขายนะยาวว่ะ ตัวไม่กี่ร้อยเซ็นเซอร์ พอเวลาไอ้นี่ลงมาปุ๊บมันจะชนเซ็นเซอร์ไงตัวอย่างพอเซ็นเซอร์ปุ๊บตัวนี้มันจะหมุนเองใช่แค่นั้นเองอ่ะ หลักการก็เป็นแล้วก็ปล่อยลงมา ถ้าติดมอเตอร์กับเซ็นเซอร์นี่ก็เหมือนเครื่องใหญ่เลย <laughs> ที่จริงเซ็นเซอร์มันมีขายนะยาวว่ะ ตัวไม่กี่ร้อยเซ็นเซอร์ พอเวลาไอ้นี่ลงมาปุ๊บมันจะชนเซ็นเซอร์ไงตัวอย่างพอเซ็นเซอร์ปุ๊บตัวนี้มันจะหมุนเองใช่แค่นั้นเองอ่ะ หลักการก็เป็น
เก็บด้วยมันออก
ถ้าเราไม่ตัดแบ่งเนี่ยมันจะ เวลาตีขอบปุ๊บมันจะยาวเลยมันเลยต้อง
ใช่ใช่มันมีปัญหาแน่จะขาดแน่นอนไม่รอดหรอกถ้าไม่ขึงไม่ตึงอย่างเงี้ย ถ้าตีกรอบดึงไปดึงมาไม่รอด <laughs> ขาดแน่นอน ยิ่งกระดาษบางด้วย จบครับ